สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก เจอกันอีกนะคะหลังหวยออก2วันเนาะวันนี้วันที่3แล้วเนาะวันนี้ก็ทำเลขมาให้อย่างที่พี่น้องขอคอมเมนต์ไว้นะคะหลักร้อยเนาะหลักร้อยก็มี4มี2นะวางให้เห็นแคปได้เลยนะคะ หลักร้อยเนาะก็อย่าลืมแล้วกันว่าหลักร้อยเนี่ย เปลี่ยนไปได้หลายอย่างก็คือ เป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะคือเอาเลขพวกนี้ใส่เข้าไปก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเลขรางวัลของรัฐบาลนะคะ แล้วก็เอาไปทำเป็นหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะ <coughs> แต่บอกพี่น้องก่อนว่า มาทั้งได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนาะมาได้หมดนะ อาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยเน้นเป็นหลักร้อย แต่ทีนี้ว่ามาดูแล้วว่า มาดูดูแล้วถอยหลังดูเดินหน้าดู เออ มันมาได้ทุกหลักเลย แล้วก็มีสิทธิ์มาเยอะด้วยนะคะ ก็ให้พี่น้องสังเกตดูก็วินิจฉัยดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่พี่น้องก็ชอบกัน อาจารย์ก็ทำให้นะคะ แล้วก็สูตรเนาะสูตรก็วันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะคะ เลขไหนเยอะก็จะไว้ข้างหน้านะคะ เลขเด่นเยอะเนาะรอบนี้ก็จะเป็น9นะคะ9เยอะเนาะ9เยอะ0เยอะ1เยอะ <coughs> 1เยอะ0เยอะก็มีหลายตัวอยู่นะคะ ชอบอันไหนก็จัดไปเนาะแคปได้เลยนะคะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ถ้าพี่น้องเข้ามาใหม่ก็ดูแล้วกันสูตรมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมาแบบนี้ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็จะมาเต็มสูตร แต่ถ้าเบิ้ลหามเมื่อไหร่ มันจะเป็นแบบนี้รางวัลที่หนึ่งไม่เกินสี่หลักนะคะ เนี่ย อันนี้เจ็ดออก700อันนี้ออก377อันนี้ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามออก890พี่น้องสังเกตเอาเนาะอาจารย์ก็จัดให้ตามนี้นะคะ เลขคำนวณนะ ใครมั่นใจว่าตัวเองกำลังจะมีโชคได้มาเจออาจารย์ คนเราไม่ใช่ว่า <coughs> ใน YouTube เนี่ยมันเป็นคนไม่รู้กี่ล้านคน ที่จะเข้ามาเจอกันได้ง่าย ๆ ไม่ใช่จะง่ายๆนะมันต้องมีดวงสมพงกันพรหมลิขิตท่านต้องมีโชคลาภถึงได้มาเจออาจารย์ ถ้าหากเชื่อในบุญนั้นในโชคลาภที่เราจะเจอก็เข้ามาเป็นสมาชิก VIP กันนะ อยากปลดหนี้อยากร่ำรวยเมื่อไอตอนอยู่นี่มันทรมานมันลำบากเกินหนี้สินเยอะอะไร ก็ลองดูลองเข้ามา โทรเข้ามาเนาะโทรเข้ามา เบอร์อาจารย์นี่แหละค่ะ เบอร์นี้นะ โทรเข้ามา 0624513242 0945985978 เบอร์โอนไม่ว่าจะซื้ออะไรสั่งอะไรกาแฟกะปิน้ำหอมหรือว่าจะเป็นวิตามิน กสิกรแล้วก็ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์ก็ 8142793567 แล้วก็กสิกร 5262610014 นะคะสองเบอร์นี้นะ อย่ากดผิด ถ้ากดผิดแล้วมันจะไม่ขึ้น มันจะเพี้ยนก็เริ่มใหม่ แล้วก็มีอะไรก็โทรหากัน โทรได้นะ โทรหาอาจารย์ได้ แล้วก็คอมเมนต์ได้ใน YouTube ไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าในเพจเนาะ เพจ Facebook ก็จะพิมพ์คำว่าอาจารย์รดาชี้ทางรวยนะคะ พิมพ์ติดกันเลยไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องอะไร อาจารย์รดาชี้ทางรวย แล้วก็เข้าไปในเพจขีดสามขีดก็เจออาจารย์เลยนะคะ ก็คุยกันได้ทักทายกันได้ ท่านที่อยู่เมืองนอก เมืองนอกบางทีท่าน <coughs> อยากจะคุยแต่ทีนี้ว่าโทรลำบากเปลืองเงินก็โทรในเพจได้นะคะ ทักในเพจแล้วก็ add ไลน์ add ไลน์แล้วก็โทรกัน ถ้าท่านใดที่อยากเข้า VIP เนี่ยเข้า VIP มันต้องโทรกันโคกันก่อน ให้สายมันเชื่อม พอเชื่อมเสร็จแล้วก็ add ไลน์กัน แล้วก็เวลาสลิปการสมัครเป็นสมาชิก VIP ก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าสมัครก็สมัครเข้ามาแล้วก็ส่งสลิปมากันโกงกันอะไร <coughs> ขออภัยค่ะ สลิปเนี่ยมันสำคัญที่เราจะ ทำอะไรกันได้ แล้วก็เอาใส่ไว้ในไลน์แล้วก็มีอะไรถ้าหลุดออกไปอาจารย์ต้องดึงเข้ามาได้เนาะโปรไฟล์จะเปลี่ยนทีก็บอกทีก็บอกก่อนแล้วกันพอดีไม่จะได้ไม่ต้องลื้อย้อนถอยหลังไปดูว่าอยู่ตรงไหน แต่อาจารย์ก็จะจดในแฟ้มไว้ทุกคนนะคะ ท่านใดที่สมัครเข้ามาเนี่ยเราจะจดไว้ข้างนอก รายชื่อวันที่ เข้ามาวันที่เท่าไหร่ ชื่ออะไรในไลน์จะจดไว้หมดแอดมินเขาจะทำไว้ให้หมดเรียบร้อย <coughs> เผื่อว่าพี่น้องหลุดออกไปเนี่ยเราก็จะได้ตามเข้ามาได้ แคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ ชุดคัดเล่น ชุดคัดเล่นก็เหมือนกันนะคะ ชุดคัดเล่นนะอาจารย์บอกก่อนว่าพี่น้องอย่าลืม ซื้อเลขอะไรก็แล้วแต่กลับทุกครั้งเนาะเพราะว่ามันถ้ามันออกบางทีเรากลับให้ เนี่ยอย่างเงี้ยออก50มันจะมีกลับ05ออก77อ่ะเนี่ยแล้วก็บางทีก็จะออกอย่างนี้54ตรงๆ แต่บางทีเราต้องกลับด้วยนะ กลับด้วยกันเพราะเลขมันก็จะมีชอบเลขอะไรเลือกเอาไปหนึ่งเลขไม่ได้ให้เล่นหมดนะบางคนเคยเข้ามาใหม่ <coughs> พอเข้ามาไม่ได้คุยอะไรเลย ด่าอย่างเดียว โอ้โหให้แบบนี้นั่นนี่โอ้ไปยาว ไม่ได้ให้หมดนี่ให้เลือกเอาเป็นเลขๆเลือกเลขเดียวก็จะอยู่ที่ประมาณ6 7หาง8หางถ้ายังไม่กลับเราก็มากลับเอาหน่อยเนาะอ่ะแคปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะคะพี่น้องกลับเอาเนาะ แล้วก็ งวดที่แล้วก็94เนาะให้ล็อก9นะล็อก9 งวดก่อนหน้านู้น ให้ล็อก7เข้า77เนาะ แล้วงวดใหม่รอพรุ่งนี้นะคะรอปลืนพรุ่งนี้ให้วิ่งปลืนก็ให้2ตัวเนาะ เลขวิ่งงวดนี้ งวดก่อนหน้า <coughs> เข้า7เนาะวิ่ง6กับ7นะออก377นะ รอบนี้ที่แล้วผ่านมาให้8กับ9ออก894นะคะ เดี๋ยววิ่งรอ ให้สูตรก่อนทำทีละอย่างอาจารย์ก็ภาระเยอะนะภารกิจเยอะ ก็ให้ตามนี้เนาะ <coughs> ใครอยากได้อะไรก็ทักเข้ามา ทักกันเข้ามาอยากได้สูตรเนาะสูตรโต๊ดเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกสูตรโต๊ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ครอบคลุมหมดเลยเนาะ <coughs> อย่างที่บอก10ได้ร้อยร้อยได้แสนแสนได้หมื่นหมื่นได้ล้านนั่นแหละ ประมาณนั้น ก็อาจารย์ครอบคลุมให้ไม่มีขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรอย่างอาจารย์ให้หลักร้อยอย่างเงี้ย ให้หลักร้อยไปเนาะให้วิ่งเนี่ย <coughs> ไม่รู้ว่าหลักไหนอะอาจารย์ให้ไปเนี่ย บางคนเล่นสองหลักเลยเนี่ยสองหลักเลยพี่น้องก็ได้สองเท่าเนาะสองเท่าเลยแล้วบางคนก็จะไขว้เล่นสามตัวโต๊ดเนี่ยก็ได้อยู่แล้วเนาะก็อย่างนั้นพี่น้องต้องวิจารณญาณต้องเข้าใจต้องดูเอง ว่าตัวเอง มีเคยได้แบบไหนเคยทำอะไรแล้วมันได้พี่น้องก็จัดการเอาอาจารย์ไม่ได้ว่าแล้วก็ใครที่อยากอุดหนุนรวยแล้วอยากช่วยอุดหนุน ช่วยแล้วได้ของแล้วได้บุญไม่ต้องทำบุญอย่างเดียวจ่ายแต่เงินทำบุญก็อาจจะเป็นการ เสียดาย ก็ช่วยซื้อของเพื่อได้สุขภาพเพราะว่ากาแฟของอาจารย์เนี่ย31ชนิดเนี่ยมันมีผลไม้อบแห้งหมดเลยแล้วก็ผสมกาแฟเข้าไปมีผลไม้รสเปรี้ยวเป็น ลูกพรุนเป็นมะขามป้อมเป็นมะขามอะไรหลายๆอย่างที่เขาใส่มาเป็นยาระบายเนาะ ละลายพวกไขมันในกระเพาะในไส้ใน หน้าท้องที่มันฝังลึกฝังรากเป็นแบบไขมันแข็งอ่ะอันเนี้ยมันก็ มีส่วนที่จะเอาออกได้แล้วก็น้ำตาลก็คือหญ้าหวานหญ้าหวานของมันแทนคอฟฟี่เมทก็คืออะโวคาโดอะโวคาโดนี่สกัดสิ่งลดมันออกมาได้เยอะมากเขาอบแห้งแล้วใส่กาแฟไม่เยอะนะสำหรับคนที่ทานกาแฟไม่ค่อยได้ เพื่อนอาจารย์มันมีอยู่คนหนึ่งเขาอ้วน อ้วนมากตอนนี้พอผอมลงดูเขาเหมือนเขาสูงเลยตอนอ้วนเหมือนเขาเตี้ยนะตอนนี้ผอมแล้วสูงมีองค์เอวเขาจะแต่งตัวแบบ อิสลามอะแขกอะใส่ชุดกระลุ่มกระล่ามโอ้โหเดี๋ยวนี้เข้าเชฟสวยงามมากเขาทานกาแฟไม่ค่อยได้เขาเริ่มจากครึ่งซองครึ่งซองพอทานไปทานมาเขาพ่อเคยทานกาแฟใน ใน สะดวกซื้อเขาทานกาแฟเย็นน่ะแต่แล้วเขาสั่นแล้วเขาไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืน เขามีอาการน่ะเสร็จแล้วมาทานอันนี้เขาโอเคตอนแรกเขาลองก่อนครึ่งซอง เช้าครึ่งเย็นครึ่งตอนนี้ซองหนึ่งละตอนนี้ก็อยากหุ่นดีแล้วกาแฟก็มันไม่เยอะ ก็โอเคเขาก็เปลี่ยนแปลง ค่อยๆปรับเทคนิคของเขาแหละ ตอนนี้เขาหุ่นดีมากสวยหน้าไม่อวบไม่อูมจมูกก็แลคมชัดขึ้นดูเขาสวยขึ้นจริงๆผิวพรรณสดใสอันนี้ไม่ได้เอามาอวยมันเป็นเรื่องจริงเนาะ <coughs> ใครอยากจะหุ่นถังแก๊สอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครอยากลดเชฟอยากได้ใส่เสื้อผ้าแล้วมองเห็นหน้าอก สวยๆเอวสะโพกสวยๆไม่ใช่ ตรงเลยเหมือนถัง200ลิตรเนาะแล้วแถมหน้าอกเราสวยๆโดนพุงล้ำหน้าไปอีกน่ากลัวน่าเกลียดเนาะใส่ชุดผ้าไหมก็ใส่ไม่ได้ใส่ชุดผ้าไหมต้องเผื่อไว้2นิ้วถูกไหมคะเผื่อนั่ง เผื่อก้าวขาอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอาจารย์เคยเจอมาแล้วน้ำหนักเกือบ80โล78โลอีก2โลก็80กลมเดินไปไหนเนี่ยปวดตรงข้อเข่าตะตุ่มพวกเนี้ยหมดเลย ไปไหนก็ต้อง แล้วก็จะมีรถจะมีอะไรอะคล้ายๆเราเป็น รูมาตอยไกลๆนอนเหมือนเหยียบสังกะสีอะตากแดดตอนกลางวัน ประมาณนั้นเลยวูบวาบตอนนี้ดีขึ้นไม่เป็นไรออกกำลังได้ออกกำลังได้เป็นชั่วโมงกว่าๆเอาจนเหนื่อยเอาจนท้อค่อยหยุดอ่ะคือเบื่อจะเดินอ่ะค่อยหยุดอ่ะคือเดินไม่เมื่อยไม่ปวดอ่ะโอเคเลยเป็นอย่างนี้จริงๆพี่น้อง แล้วก็ใครอยากได้อะไร อยากได้กะปิ อย่างไม่หวานอย่างหวานหรืออยากได้วิตามินซีอยากได้กาแฟหรือน้ำหอมอะไรก็สั่งมาได้นะคะอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็ตามนี้เนาะมีอะไรก็เข้ามาแล้วถ้าพี่น้องได้เข้ามาเจออาจารย์เนี่ยหมายความว่าดวงสมพงษ์ท่านอยากปลดหนี้ปลดได้แล้วงวดนี้โห มั่นใจ มั่นใจจริงๆนั่งทำเลขมาเนี่ยตั้งแต่เช้า แล้วก็บอกพอบ่ายอาจารย์ก็จะไม่อยู่ละ ทีนี้ก็ใครอยากจะโทรมาก็จะพยายาม อันนั้นโทรศัพท์ไว้จะได้คุยกันก็มีอยู่ไลน์หนึ่งเนาะบางทีโทรหาอาจารย์บางที2สาย3สายเราไม่มีโอกาสอาจารย์ก็โทรกลับนะ ประมาณนั้นคือเป็นห่วงเขาอยากจะให้เขามีโชคเนาะ มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาเนาะคะอันนี้ก็เลยเวลาไปนิดนึงละอาจารย์ก็จะต้องเตรียมตัวนะคะอาบน้ำอาบท่า แล้วก็พูดถึงแมวเนาะเมื่อวานนี้ก็มีคนขอดูแมวหลายๆท่านอยู่นะ แมวก็เป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์หูปิดอ่ะ หูพับเนาะบางพ่อบางทีก็เขาจะเหมือนต้นตระกูลเขาเนาะก็บางทีก็หูตั้งก็มีแต่ก็เป็นสายพันธุ์แท้หูตั้งหูพับครึ่งนึงก็มีพับปิดเลยก็มี ออกมาสีสันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าต้นตระกูลมันจะเหมือนปู่เหมือนย่าเหมือนอะไรอย่างนี้แหละ ใครสนใจก็ทักมาได้อันนี้ก็ไม่ใช่ของอาจารย์เราเป็นของลูกเขา ทำเพาะพันธุ์ต่างพ่อต่างแม่ไม่ใช่พี่น้องได้กัน อันนั้นไม่เอา ทับสายพันธุ์ไม่เอา แล้วก็เลี้ยงไปจะต้องมีคุณภาพ ก็ทักทายเข้ามาในไลน์กันได้ โทรเข้ามาได้ใครอยากจะรับเขาไปเอาอุปการะก็เขาก็คิดในราคาไม่แพงเนาะค่า เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่ากี่ใบเทาเขาเรียกว่าค่าเทอมน้องอะไรเงี้ยนะเสียงเขาคุยกันน่ารักนะ อย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ก็เห็นเขาบอกแล้วทีนี้ว่าอาจารย์ก็นึกถึงว่า สมาชิกของอาจารย์นะเผื่อใครอยากเอารับไปเลี้ยงไปเพื่อนแก้เหงา อะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้ <coughs> มีอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องออกมาเป็น แม่เขาลายเสือ แปลกจริงอะสกอตตี้โฟมีลายเสือด้วยนะ จุดเหมือนเสือดาวนะ เสร็จแล้วก็ลูกออกมาลายเหมือนขีดเหมือนก้างปลาหน้าเป็นมีตัวเอ็ม หน้าออกสีน้ำสีออกส้มๆสวย ออกมาสี่ตัวสวยมาก พี่น้องถ้าใครสนใจก็เข้ามาทักทายกันได้นะ อยากได้เอาไปเลี้ยงสักคู่นึงอะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้ จะถามราคาให้ลูกชายให้แล้วก็จะ เอา แบบว่าอยากได้ในนามของอาจารย์อาจารย์ก็จะแนะนำให้จะบอกให้จะขอลดให้เนาะ <coughs> อ่ะวันนี้ก็หมดไม่มีอะไรจะคุยกันละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เลขวิ่งได้สองเอ้ยสัก ข้างล่างยังไม่ได้ ได้ข้างล่างแล้วบางทีเผื่อบางทีก็จะมีเลขวิ่งเลขอะไรให้ลุ้นพรุ่งนี้เนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ